ไม่ถูกกับเลขสี่นะฮะอันนี้ในทะเบียนรถก็มีเลขสี่อยู่นะแต่ก็มีเลขหกนะฮะซึ่งเป็นเป็นสีของของคนเกิดวันเสาร์นะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เลขหกก็เป็นคู่ธาตุกับเลขสี่เมื่อเมื่อจับคู่กันก็ลบล้างกันไปนะฮะไอ้ตัวเลขสี่ก็ไม่เป็นไรละนะ รวมเลขทะเบียนได้สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดก็เป็นกำลังดาวพุธนะ นอนเนนธาตุสองนอนเนนก็ มีค่าเท่ากับห้านะรอชดาก็เท่ามีมีห้าก็เท่าเออมีค่าเท่ากับห้าเหมือนกันเท่ากับสิบนะฮะเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ย จะใช้เยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็จะโทรมเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีเรื่องเลขไม่เป็นไรปกติก็คือเพียงแต่ดูแลรักษารถให้มันดีเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ
ครับ ไปท่านต่อไปนะครับ คุณดวงใจครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ตอนตีสี่แปดนาที ที่ชลบุรีครับ ให้อาจารย์ช่วยดูเรื่องงานเงินแล้วก็ความรักครับ
ครับ คุณดวงใจนี่เกิดปีฉลูเดือนขานวันชวดยามขานนะดิถีธาตุดินอ่อนแอสุดๆเลยจนเป็นดวงพิเศษได้อุดมเกณฑ์นะฮะส่งให้เป็นคนกล้าหาญอุดมด้วยทรัพย์นะฮะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เดินทางมักได้ลาภนะแล้วก็จะมีชื่อเสียงเด่นดังในอนาคต ถามการเงินนะฮะถ้าเป็นประเภทสื่อเอ่อการงานนะถ้าเป็นประเภทสื่อสารโทรคมนาคมวิชาการเครื่องเขียนอุปกรณ์ ประชาสัมพันธ์นักเขียนก็จะเหมาะกับดวงนะฮะ ปีนี้ขานมาส่งเสริมการงานนะถามเรื่องเงินนะฮะฐานะการเงินค่อนข้างดีไม่ขัดสนนะถามความรักนะฮะคู่มาจากเพื่อนนะฮะเป็นเพื่อนแล้วก็มีสิทธิ์เป็นคู่ซึ่งในดวงมีเยอะนะคือว่ามีหลายคน
อืม
หรือมีคนมาชอบนะ
ค่ะ
คุณก็จะสับสนนะจะจับกันไม่ค่อยติดนะฮะคู่ครองยังมาช้าหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ก็ มีมีโอกาส ได้
อืม
แน่นอนครับ
ค่ะ แหม ช่างน่าอิจฉามีคนมา ชอบเยอะนะคะคุณวิโรจน์นะคะ
ครับ
เป็นเพศชายอายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีมะเมีย เวลาตีสี่สิบนาทีที่กทม อันนี้ถามมา อ่ะ ต่อบอกมาค่อนข้างครบนะคะ ฝากถามมาว่าเครื่องตัดผ้าให้กับการเม้นตามโรงงานเนี่ยเหมาะกับดวงหรือเปล่านะคะ เรื่องสุขภาพบริวารแล้วก็เรื่องครอบครัวค่ะ
ครับ คุณวิโรจน์นี่เกิดปีมะเมียเดือนจอวันละกายามขาน ดิถีธาตุดินแข็งแรงนะต้องการธาตุทองมาถ่ายเท ให้เกิดปัญญาความคิดนะในดวงมีธาตุทองจึงได้อุดมเกณฑ์ ส่งให้เป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีนะฮะ กล้าคิดกล้าทำ มีชื่อเสียงเด่นดังแล้วก็มีเสน่ห์นะมีคนนิยมชมชอบแต่ดวงขาดธาตุน้ำมาเป็นลาภทำให้ฝักใฝ่ในการแสวงหาลาภผลนะฮะในสมองก็มีแต่เรื่องเงินกับงานนะถามว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องตัดผ้าแล้วก็โต๊ะตัดผ้าเหมาะกับดวงหรือไม่นะฮะ เอ่อเหมาะกับดวงแล้วนะฮะเพราะว่าดวงเนี่ยเหมาะกับพวกโลหะนะที่ใช้กับผ้าหรือเครื่องจักรที่ใช้กับผ้าเหมือนกัน
ค่ะ
หรือโลหะที่ใช้กับเกษตรนะฮะปีนี้ การจะเป็นการลงทุนนะฮะเพราะขานภาคีปีเกิดเป็นการลงทุนผลกำไรต้องรอเก็บเกี่ยวปีหน้านะฮะจะมีกำไรในปีถัดไป แต่ช่วงอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะจะมีการพลิกผันนะฮะตรงนี้นะต้องระวังนิดหนึ่งนะต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ แล้วมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะปีหน้า สุขภาพก็จะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะฮะเรื่องสุขภาพก็เกี่ยวกับสายตาความดันนะต้องดูแลนะฮะส่วนถามบริเวบริวารฮะ บริวารเป็นคนเก่งนะเราต้องรู้รู้จักใช้คนนะฮะต้องต้องต้องดูดูให้ดีครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
น่าจะได้อีกสักท่านหนึ่งนะฮะ นี่สุภาพสตรีนะครับ คุณณพิษ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตอน สิบโมงเช้าที่กรุงเทพ ท่านนี้บอกว่างานกับความรักไม่ค่อยดี ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ถามว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรถึงจะดีแล้วก็เหมาะนะครับ แล้วก็ ถามด้วยว่างานและความรักนี่มันจะมีโอกาสจะดีไหมครับ
ครับ คุณณพิษเนี่ยเกิดปีมะเมียนะเดือนฉลูวันมะเสง ยามแม่เสงดิถีท่าน้ำอ่อนแอนะฮะอ่อนแอแบบสุดๆแล้วแล้วก็ตีกลับเป็นดวงพิเศษได้อุดมเกณฑ์สมมติว่าเป็นคนมีอำนาจบารมีนะฮะมีเสน่ห์เป็นที่หมายปอง ของคนที่พบเห็นนะฮะแล้วก็จะมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือถามว่างานเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนมีอุปสรรคนะฮะ แล้วทำงานเกี่ยวกับอะไรถึงจะดีนะฮะที่จริงการเรียนการสอนเนี่ยเป็นครูอาจารย์เนี่ยเหมาะกับเหมาะกับดวงนะฮะแล้วก็เป็นวิชาการนะฮะ สิ่งที่เกิดหรือว่าถ้าเป็นงานก็จะเกี่ยวกับเกษตรนะสิ่งที่เกิดจากดิน นะเพชรนินจินดาอสังหาก็ได้ถามเรื่องความรักนะฮะดาวคู่ครองเนี่ยมีตัวปิดกั้นนะซึ่งปีนี้ปีขาลเนี่ย ตัวปิดกั้นนี่อ่อนกำลังนะปีขานมาเนี่ยนะปีนี้เรื่องคู่ครองเนี่ยมีมีโอกาสสูงนะฮะที่จริงเมื่อพศห้าหนึ่งเนี่ย คู่ครองก็มีมีเข้ามาแล้วนะฮะ
อืม
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มีโอกาสที่จะสมหวังนะอยู่ที่เราจะต้องเปิดตัวตัวเปิดใจนะเราต้อง
อืม
อืม
แบบว่าอย่าอยู่อย่าเก็บตัวอยู่ในบ้าน
ครับ
อืม
ก็ไปท่องเที่ยวไปอะไรอาจจะเจอคู่ได้ครับ
ค่ะ อืมอาจจะไปเดินชนกัน
ปีปีห้าหนึ่งนี่เข้ามาแล้วก็เดินผ่านใช่ไหม
<laughs>
อ่าผ่านไปฮะ
ฮะเออ นั้นปีห้าสามนี่หรือห้าสี่อาจจะต้องสกัดเอาไว้สักหน่อย
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็เปิดตัวเปิดใจแล้วก็
ครับ
อืม
เดินทางอาจจะไปเจอ
ทอดสะพานสักนิดหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับ มีงานอะไรแล้วก็ไปร่วมมีกิจกรรม
ค่ะ อืม
ครับ
เราก็ต้องร่วมมันถึงจะได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่อาจารย์ช่วยดูให้สำหรับท่านผู้ชมที่ฝากดวงเอาไว้ให้อาจารย์ดูนะคะ
เราจะได้เจอครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์อย่างมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็พบกับอาจารย์ใหม่ใน สัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่นึงก่อนค่ะ